สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราพื้นที่สำหรับคนรักหนังจีนและนิยายกำลังภายในวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่จุดกำเนิดของหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุทธภพเรื่องราวของวีรบุรุษจอมยุทธและความรักที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือมังกรหยกภาคหนึ่งจอมยุทธก๊วยเจ๋งเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในยุคราชวงศ์ซ้องใต้ที่กำลังอ่อนแอประเทศชาติถูกรุกรานจากเผ่ากิมทางเหนือณหมู่บ้านหนิวมีสองบุรุษผู้กล้าพี่น้องร่วมสาบานนามว่าก๊วยเซาเทียนและเอียทีซิมพวกเขาเป็นวีรบุรุษผู้รักชาติแต่กลับโชคร้ายถูกขุนนางกังฉินใส่ร้ายว่าเป็นกบฏจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่พรากทุกอย่างไปก๊วยเซาเทียนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเอียทีซิมหายสาบสูญภรรยาของพวกเขาทั้งสองซึ่งกำลังตั้งครรภ์ก็ต้องพลัดพรากจากกันไปคนละทิศคนละทางชะตากรรมที่แสนโหดร้ายนี้คือจุดเริ่มต้นของสองชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงยุทธภพไปตลอดกาลนางหลี่เพ้งภรรยาก๊วยเซาเทียนระหกระเหินหนีไปไกลถึงดินแดนทุ่งหญ้าของมองโกลอันกว้างใหญ่ และที่นั่นเองภายใต้ร่มเงาของมหาข่านเจงกิสข่านในทุ่งหญ้าของเจงกิสข่านหลี่เพ้งเธอได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อก๊วยเจ๋งเด็กน้อยผู้เติบโตขึ้นมากลางทุ่งหญ้าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ซื่อสัตย์จิตใจดีงามแต่ก็ทื่อและหัวช้าไปสักหน่อยครับในขณะเดียวกันนางเปาเสียยอภรรยาของเอียทีซิมก็ถูกอ๋องแห่งไต้กิมก๊กนามว่าอ้วนง้วนอั้งเรียกช่วยเหลือไว้และแต่งตั้งให้นางเป็นพระชายานางได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อเอียคังผู้เติบโตมาในฐานะองค์ชายน้อยแห่งกิมก๊กเอียคังใช้ชีวิตอย่างสุขสบายหลงไหลในลาภยศสรรเสริญและถูกหล่อหลอมให้มีความทะเยอทะยานสูงโชคชะตาเล่นตลกเมื่อก๊วยเจ๋งในวัยเด็กได้พบกับเจ็ดประหลาดกังหนำกลุ่มจอมยุทธฝ่ายธรรมะที่รับคำท้าจากนักพรตคิวซูกีแห่งสำนักชวนจินที่จะตามหาทายาทของสองพี่น้องและฝึกสอนวรยุทธให้พวกเขาเพื่อมาประลองกันในอีก18 ปีข้างหน้าแม้ก๊วยเจ๋งจะหัวช้ามากเรียนรู้อะไรก็ไม่ค่อยจะทันเพื่อนแต่ด้วยความขยันหมั่นเพียรและความซื่อตรงของเขาก็ทำให้เหล่าอาจารย์ทั้ง7รักและเอ็นดูเป็นอย่างยิ่งก๊วยเจ๋งฝึกฝนวิชาอยู่ในดินแดนมองโกลเขาเคยช่วยชีวิตเจงกิสข่านสร้างผลงานความดีความชอบมากมายจนได้รับตำแหน่งเป็นถึงราชบุตรเขยหรือกิมตอห่อมาแต่ในหัวใจของเขานั้นยังคงมุ่งมั่นที่จะกลับสู่แผ่นดินเกิดเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของบิดาและทำตามคำมั่นสัญญาของการประลองที่รออยู่เมื่ออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ก๊วยเจ๋งก็ได้อำลาทุ่งหญ้ามองโกลที่เขาเติบโตมาเพื่อเดินทางเข้าสู่ยุทธภพในแผ่นดินจีนเป็นครั้งแรกโลกกว้างใบใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักเต็มไปด้วยยอดฝีมือเรื่องราวซับซ้อนและกลอุบายมากมายด้วยความซื่อและมองโลกในแง่ดีของเขาทำให้เขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆทั้งดีและร้ายและที่นี่เองพรหมลิขิตได้นำพาให้เขาได้พบกับคนสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคืออึ้งหยงในตอนแรกก๊วยเจ๋งพบเธอในคราบของขอทานน้อยเจ้าปัญญาแต่แท้จริงแล้วเธอคือสตรีชโมงามที่ปลอมตัวมาอึ้งยงเป็นธิดาสุดที่รักของหนึ่งในห้ายอดฝีมือแห่งยุคมารบุญพาอึ้งเอียซือ นางเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศซึ่งตรงกันข้ามกับก๊วยเจ๋งผู้ซื่อและทึ่มทุกอย่างเลยครับแต่อึ้งยงกลับประทับใจในความซื่อสัตย์และจิตใจที่ดีงามของก๊วยเจ๋งอย่างมากทั้งสองจึงตัดสินใจออกเดินทางร่วมกันความรักของพวกเขาค่อยๆก่อตัวขึ้นท่ามกลางการผจญภัยอันน่าตื่นเต้น อึ้งยงได้ใช้สติปัญญาอันหลักแหลมของเธอคอยช่วยเหลือให้ก๊วยเจ๋งรอดพ้นจากอันตรายและกลอุบายต่างๆอยู่เสมอเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างการเดินทางก๊วยเจ๋งผู้มีวาสนาดีอย่างไม่น่าเชื่อก็ได้พบกับยอดฝีมืออีกมากมายเขาได้พบกับยาจกอุดรอั้งชิดกง ประมุขพรรคกระหยาดผู้ยิ่งใหญ่อั้งชิดกงถูกใจในความดีและความซื่อของก๊วยเจ๋ง ประกอบกับถูกอึ้งยงใช้อาหารเลิศรสที่เธอทำขึ้นมาหลอกล่อจนในที่สุดก็ยอมถ่ายทอดสุดยอดวิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร ให้แก่ก๊วยเจ๋งทำให้วรยุทธ์ของเขาก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดไม่เพียงเท่านั้นครับ เขายังได้พบกับเฒ่าทารกจิวแป๊ะทงศิษย์น้องของปรมาจารย์เฮงเต็งเอียงผู้ก่อตั้งสำนักชวนจินจิวแป๊ะทงมีนิสัยขี้เล่นเหมือนเด็กๆ และได้หลอกสอนวิชาสุดยอดอย่างสองมือขัดแย้ง และสอนคัมภีร์นพเก้าบางส่วนให้แก่ก๊วยเจ๋งโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวทำให้เด็กหนุ่มซื่อทื่อคนนี้กลายเป็นผู้มีวันยุทธสูงส่งอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนว่าการเดินทางของทั้งสองไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไร้กาจอย่างพิษประจิมอวเอียงห่วงและหลานชายจอมเจ้าเล่ห์อย่างอวเอียงเค้กแต่ด้วยความรักความเชื่อใจซึ่งกันและกันและวรยุทธ์ที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆทำให้ทั้งสองสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้เสมอและแล้ววันที่ก๊วยเจ๋งรอคอยก็มาถึงเขาได้พบกับเอี้ยคังน้องชายร่วมสาบานของบิดาตามคำสัญญาแต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือเอี้ยคังกลับเลือกที่จะยืนอยู่ข้างศัตรูผู้รุกรานแผ่นดินเกิดเขายอมรับอ้วนงวนอ้างเรียกเป็นบิดาหลงไหลในอำนาจและเกียรติยศจนถึงขนาดยอมทำร้ายพี่น้องชาวฮั่นร่วมชาติได้ลงคอความขัดแย้งระหว่างก๊วยเจ๋งและเอี้ยคังจึงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเอี้ยคังร่วมมือกับอาวเอียงหงวางแผนชั่วร้ายมากมายเพื่อแย่งชิงคัมภีร์ยุทธและทำลายล้างยุทธภพฝ่ายธรรมะ เขาสังหารอาจารย์ของก๊วยเจ๋งจากเจ็ดประหลาดกังหนำไปถึง5คนแล้วยังป้ายความผิดให้กับมารบุญพาอึ้งเอียซือพ่อของอึ้งยงทำให้ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงต้องผิดใจกันอย่างรุนแรงจนเกือบจะแตกหักแต่ในที่สุดความจริงก็คือความจริงครับก๊วยเจ๋งได้รู้ว่าใครคือฆาตกตัวจริงและตระหนักถึงความเลวร้ายของเอี้ยคังส่วนเอี้ยคังนั้นสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงด้วยพิษของตนเองที่คิดจะทำร้ายอึ้งยงแต่กลับพลาดไปโดนเกราะขนเม่นอับยาพิษของนางเข้านับเป็นจุดจบที่น่าสลดของชายหนุ่มผู้เลือกเดินทางผิดโดยแท้ในขณะเดียวกันกองทัพมองโกลของเจงกิสข่านก็เริ่มรุกรานแผ่นดินซ้องอย่างหนักหน่วงก๊วยเจ๋งผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและความเป็นชาวฮั่นตัดสินใจที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเขาสะบั้นไมตรีกับเจงกิสข่านและเข้าร่วมกับกองทัพซ้องในการปกป้องเมืองเซียงหยางเมืองหน้าด่านที่สำคัญที่สุดด้วยวรยุทธ์ที่แก่กล้าจากวิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรและคัมภีร์นพเก้าประกอบกับสติปัญญาของอึ้งยงและตำราพิชัยสงครามของยอดขุนพลอย่างงักฮุยที่เขาค้นพบโดยบังเอิญก๊วยเจ๋งได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับกองทัพมองโกลเขานำทัพสร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่จนได้รับการขนานนามจากชาวยุทธว่าเป็นวีรบุรุษแห่งตงง้วน เรื่องราวของมังกรหยกภาคแรกจบลงด้วยการที่ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงได้ครองรักกันและยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างกันเพื่อปกป้องประเทศชาติจากเด็กหนุ่มซื่อทื่อแห่งทุ่งหญ้ามองโกลบัดนี้เขาได้กลายเป็นจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนแผ่นดินและเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วล่าจอมยุทธก๊วยเจ๋งหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า